สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Epic Coding Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมผมก็จะเป็นตัวของระบบแจ้งซ่อมนะครับผมแล้วก็สต็อกอะไหล่นะครับแล้วก็มีการสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมในการค้นหาครุภัณฑ์นั้นๆนะครับผม ซึ่งในตัวระบบนะครับหน้าแรกมาที่เปิดมานะผมก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับผมจริงๆผมก็จะใช้ฟอร์มเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วผมจะเอาระบบทุกระบบมารวมกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมก็เอามาแยกอีกทีหนึ่งนะครับผม จริงๆ พวกฐานข้อมูลของ User หรืออะไรเงี้ยจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผม โอเค เมื่อเข้าสู่ระบบมานะครับผมด้านแรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นสถิติสถิติการแจ้งซ่อมประจำเดือนนะครับผมก็จะมีจำนวนการนับจำนวนครั้งนะผมส่วนด้านขวาจะเป็นสถิติการใช้จ่ายประจำเดือนนะผมอย่างเช่นอันนี้ผมก็ลอง test ไปนะครับก็เดือนเมษาเนี่ยใช้ไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนะผมมันก็จะไล่ สิบสอง เดือนนะผมหน้าแรกครับผม ส่วนในส่วนของจัดการข้อมูลผู้ใช้งานนะครับแล้วก็มันมันจะคล้ายกับตัวระบบเบิกจ่ายนะผมซึ่งผมก็ได้ทำ ก็มันเป็นข้อมูลของชุด user เดิมเนาะก็เลยเอามามาใช้งานกัน แล้วก็ตัวระบบพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอามารวมกันหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมมีการตั้งค่าโฟลเดอร์ต่างๆนะผมมีการตั้งค่าโฟลเดอร์สไลด์โฟลเดอร์แล้วก็พวกสไลด์นะผม ต่อมานะผมมาในส่วนของ user ก่อนเลยนะครับไล่ลำดับขึ้นไปนะผมก็จะเป็นการขอแจ้งซ่อมนะผมในส่วนของ user นะไม่ไม่ใช่ว่า user จะขอแจ้งซ่อมไม่ได้นะ ส่วน super user อาจจะขอแจ้งซ่อมก็ได้แต่จริงๆพวก super user admin หรือ super admin เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของช่างแล้วก็ผู้ดูแลระบบมากกว่านะครับในส่วนนี้ก็ระบบก็จะเป็น user เนี่ยจะให้ใช้สำหรับการแจ้งเตือนภายในองค์กรมากกว่านะครับผม ก็มันจะมี dashboard ขึ้นมานะผม dashboard ตัวนี้ก็จะแสดงเฉพาะของบุคคลนะผมซึ่ง ของคนเนี้ย ของ อี อาร์ อี อาร์ เนี่ยได้มีการแจ้งซ่อมไปหนึ่งรายการและซ่อมสำเร็จก็ยังไม่ยังไม่มีรายการนะผมแล้วก็รอดำเนินการเนี่ยยังไม่มีนะครับผมส่งซ่อมภายนอกก็ยังไม่มีนะครับผม มาในแท็บเมนูด้านซ้ายกันบ้างครับผมก็จะมีเมนูหน้าแรกนะครับหน้าหลักนะครับผมก็จะมีของเหมือนทุกๆ user เลยนะผมแจ้งซ่อมก็เหมือนกันนะผมแล้วก็ตรวจสอบสถานะก็เหมือนกันนะผม ส่วนของต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเข้าใช้งานนะผมอันนี้ก็จะเก็บประวัติไม่มีอะไรนะผม ต่อมาให้มาดูในส่วนของตรวจสอบสถานะการแจ้งซ่อมครับผม จะเห็นของในชื่อนี้จะมีแค่การแจ้งซ่อมรายการเดียวใช่ไหมครับผมแล้วก็ มาดูที่ปุ่ม action ครับผม สองปุ่มนี้มันถูกปิดอยู่ทำไมถึงถูกปิดอยู่ใช่ไหมผมก็เพราะว่าในรายการนี้มันได้ดำเนินการไปแล้วนั่นเองนะผมเราสามารถตรวจสอบสถานะได้นะครับอย่างเช่นเหมือนเป็นการตรวจสอบติดตามงานนะครับผม กดเข้าไปครับผม นี่ครับ ผู้รับงานนะครับได้รับงานไปแล้วนะครับผมตรวจสอบเรียบร้อยนะครับผมก็อยู่อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะผมประมาณนั้นนะผม มันก็เลยไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือลบข้อมูลได้นะผมแต่หาก ขึ้นสถานะแจ้งซ่อมอยู่เราสามารถแก้ไขได้นะครับอาจจะพิมพ์นู้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ต่อมาให้เรามาที่เมนูแจ้งซ่อมครับผมเมื่อกดคลิกเข้ามานะผมจะเป็น modal ขึ้นมานะผมก็จะมีผู้ชื่อผู้แจ้งซ่อมนะผมแล้วก็หน่วยงานที่เราจะไม่ต้องคีย์ละ ต่อมารูปนะผมผมออกแบบเป็นแบบสไลด์นะผมซึ่งอ่ามันก็ประหยัดพื้นที่นะผมก็อ่าอัปโหลดได้มากสุดสามรูปนะผมเราสามารถอัปโหลดเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะผม โอเค แล้วเราก็เลื่อนอีก เลือกเลือกอีกรูปหนึ่งครับผมเป็น รูปปกที่ผมทำใน YouTube นะครับ แล้วก็เลือกเบอร์โทรศัพท์ครับผม ต่อมาก็เลือกสถานที่นะว่าอุปกรณ์เราเนี่ยในหน่วยงานของเราเนี่ยอยู่ชั้นไหนนะผมอาจจะเป็นห้องประชุมชั้นเจ็ดก็ได้นะผมแล้วก็อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์นะผม ในที่นี้นะครับเราสามารถค้นหาเลขครุภัณฑ์ได้นะครับ มันจะเป็นเจอเฉพาะครุภัณฑ์ที่เรามีนะผม อ่าเนี่ยครับครุภัณฑ์ที่เราได้ได้รับมานะครับ แต่ละคนชื่อที่ที่เข้ามาล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นครุภัณฑ์ไม่เหมือนกันนะผมอ่ะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเรากดเลือกไปเลยครับผมอ่ามันก็จะคีรีให้หมดเลยนะผมอันนี้คีย์พวกประเภทให้ด้วยนะผม ต่อมาก็ มันจะเราก็พิมพ์ต่อรายละเอียดเลยครับว่าเปิด ไม่ติด มีเสียงโอเค แล้วก็ดูรูปแล้วเราก็กดบันทึกข้อมูลเลยครับผม ตัวระบบก็จะเป็นการแจ้งเตือนไลน์ทางระบบเลยนะครับไม่ว่าจะมีการอนุมัติจะมีการเบิกหรืออะไรเงี้ย ก็แจ้งเตือนไลน์หมดนะครับผม โอเคบันทึกข้อมูลสำเร็จนะครับผม โอเคเนี่ยครับสถานะขึ้นแจ้งซ่อมนะผมเราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้อยู่นะครับผม แก้ไขข้อมูลได้นะครับ เช่นอาจจะเป็นห้องอื่นแล้วกันครับผม ห้องกิจกรรมนะครับผมบันทึกข้อมูล แก้ไขข้อมูลสำเร็จนะครับผม สถานที่ก็ถูกเปลี่ยนเป็นห้องกิจกรรมชั้นหกนะครับผมแต่อันนี้ก็ลบได้นะครับแต่จริงๆก็ไม่อยากให้ลบนะครับผม ให้เปลี่ยนเดี๋ยวให้แจ้งทางแจ้งพนักงานดีกว่าครับว่าจะยกเลิกรายการอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาครับผมจะไปเข้าในส่วนของ Super User กันนะครับผม โอเคครับผมต่อมานะผมก็จะมาในส่วนของ Super User นะผมหน้าแรกก็จะเหมือนกับทุกๆ User เลยนะผมมาในที่แตกต่างก็จะเป็นในส่วนของสามารถจัดการข้อมูลการแจ้งซ่อมได้นะผมมีการตรวจสอบงานนะผมตารางงานนะผมสรุปงานนะผมแล้วก็สต็อกอะไหล่นะผมสั่งซื้ออุปกรณ์นะผมประวัติการสั่งซื้อนะผม ส่วนของ Super User นะครับก็จะเป็นเหมือนช่างนะผมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนของแอดมินเนี่ยจะเป็นเหมือนหัวหน้าของช่างอีกทีหนึ่งนะผมอ่ะ มาในส่วนแรกครับผมก็จะเป็นการตรวจสอบงานนะผมก็จะมีตารางงานทั้งหมดเลยนะผมอ่าแล้วเราก็สามารถดูได้ครับว่างานไหนที่เราสามารถที่จะรับได้นะผมอย่างเช่นอ่า อาร์ พี หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เนี่ยเพิ่งแจ้งซ่อมเข้ามานะผมแล้วก็เป็นงานที่ตัวส่วนตัวผมถนัดนะผมก็จะกดรับงานได้เลยครับ ก็จะมีรายละเอียดนะผมแล้วก็จะมีรูปสไลด์ให้ดูนะผมเสร็จปุ๊บเราก็กดยืนยันข้อมูลได้เลยครับผม โอเคตรวจสอบงานสำเร็จนะผมอ่ะ ในที่นี้เราก็กำลังดำเนินขึ้นสถานะกำลังดำเนินการละเรามาที่ตารางงานของเราครับผม โอเคเสร็จขึ้นมาแล้วนะผมขึ้นมาหนึ่งรายการละ นะครับผมในในจุดนี้ครับมันก็จะมีการแยกด้านบนนะครับผมจะมีอยู่ระหว่างการซ่อมนะครับรออะไหล่นะผมส่งซ่อมภายนอกนะครับส่งซ่อมไม่สำเร็จยกเลิกการซ่อมแล้วก็ซ่อมสำเร็จนะครับในส่วนนี้จะเห็นเฉพาะของงานแต่ละคนเท่านั้นนะผมอ่า มาในจุดแรกครับเราก็จะต้องมากรองก่อนครับว่าไอ้ ไอ้ที่เขาแจ้งซ่อมมาเนี่ย เออเรามีอะไหล่หรือเปล่านะผมถ้าเรามีอะไหล่นะผมเราก็เปลี่ยนสถานะเป็นรออะไหล่นะผมอะอะไรเช็คยังไงใช่ไหมครับผมก็จะไปสต็อกอะไหล่ครับผม เราก็ค้นหาดูครับถ้าเรา กรองอ่าพวกอ่าคอมพิวเตอร์อ่าไม่พบนะผม กรองแล้วไม่เจอเราก็ทำการสั่งซื้อนะครับผม โอเคอย่างเช่นอ่า เราก็จะต้องมาเพิ่ม เพิ่มสต็อกก่อนนะครับผม ก็อาจจะเป็นอ่าคอมพิวเตอร์นะชื่อวัสดุก็จะเป็นอ่า คอมเปิดไม่ติดก็อาจจะเป็นที่ ฮาร์ดดิสก์นะครับผมอ่า เอช ดี ดี นะครับผม จำนวนหนึ่งนะครับผมราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ฮาร์ดดิสก์ โอเคนี่แล้วกันนะครับผม ที่ข้อมูล เมื่อกี้เปิดไม่ติดแล้วก็มีเสียงใช่ไหมผมอาจจะเป็นที่ฮาร์ดดิสก์นะผมอันนี้เดาๆนะครับโอเคก็จะเป็นจำนวนหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องไปทำการสั่งซื้อนะผมสั่งซื้ออุปกรณ์นะผม โอเคสั่งซื้อนะผมก็จะมีราคาบอกนะผมถ้าเรากดอะไรไปมันก็จะรวมราคาอยู่นะผมอ่า มีการรวมราคานะผมอย่างเช่นถ้าเราซื้อเยอะมันก็จะบวก จำนวนเข้าไปนะผม เราต้องการซื้อแค่เดียวครับผมแล้วก็ ยืนยันการสั่งซื้อแล้วผม อ่าในที่นี้ก็จะมีให้ดาวน์โหลดเก็บเป็นไฟล์ไว้ด้วยนะผมแล้วก็จะมี ใบสั่งซื้ออุปกรณ์แจ้งซ่อมนะผมแล้วก็เซ็นกำกับนะผม โอเคแล้วก็สามารถทำการประวัติการสั่งซื้ออีกรอบนึงได้ครับผมเราสามารถดูประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังได้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้นะครับดูได้หมดนะครับผมประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังนะครับผมค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดก็เป็นหกแสนเจ็ดหมื่นละนะครับผม ต่อมานะผมเราก็มาที่ตารางงานครับผม ในจุดนี้เราก็มาปรับเป็นรออะไหล่นะผม แล้วก็รอโหลดสักครู่ครับผม สถานะเปลี่ยนเป็นรออะไหล่นะผม ข้อมูลก็จะถูกย้ายมาที่รออะไหล่ตรงนี้นะผมอ่าถ้ามีอ่าถ้าสินค้าอะไรสต็อกมาหมดแล้วปุ๊บเราเพิ่มสต็อกเข้าไปแล้วเราก็กดเบิกสต็อกได้เลยครับผม โอเคครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์มาแล้ว เลือกเลือกไปเลยนะครับจำนวนถ้าเราใส่จำนวนเกินล่ะไม่ได้นะครับผมจำนวนสต็อกไม่เพียงพอนะครับผมเราใส่อาจจะไม่ใช่เลขอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ใส่ไม่ได้นะครับต้องเป็นหนึ่งนะผมกดยืนยันนะผมก็จะมี รายการจำนวนราคานะผมแล้วก็ราคาทั้งหมดนะผมเราสามารถเลือกมากกว่าหนึ่งรายการก็ได้นะครับผม มันก็จะรวมราคาให้หมดเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถค้นหาหมวดหมู่ได้นะครับผม ก่อสร้างนะครับผมประมาณนี้แล้วก็กดยืนยันได้เลยครับผมอ๋อเราต้องอย่าลืมกรอกปัญหาด้วยนะผมก็คืออ่า ปัญหาก็คืออ่า เกิดจาก ฮาร์ดดิสก์มีปัญหา ตามอายุการใช้งานนะครับผมแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับผม โอเค บันทึกข้อมูลสำเร็จนะผมตัวตัวนี้ก็จะย้ายไปอยู่ในอยู่ระหว่างซ่อมนะผมอ่าประมาณนี้นะครับผม โอเค อยู่ระหว่างซ่อมใช่ไหมผมสามารถดูรูปได้ครับผม ครับใช้เป็นโมเดลนะครับผม กดอัปเดตได้นะครับผมสมมติว่า มีการซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ ปรับเป็นซ่อมสำเร็จนะผมแล้วก็ เขียนว่าแก้ไขเรียบร้อยนะครับผม ยืนยัน นะครับผม ตัวนี้จะทำการสร้าง พี ดี เอฟ อีกทีหนึ่งนะผมก็ต้องรอสักครู่นะครับผม บันทึกข้อมูลสำเร็จนะผมก็สามารถที่จะ ตัวนี้ก็จะย้ายไปอยู่ที่ซ่อมสำเร็จนะผมซ่อมสำเร็จแล้วนะแล้วก็มาดูที่สรุปงานครับผม ก็จะมีใบ พี ดี เอฟ ออกมานะครับผม ปึ๊บประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ทำไว้คร่าวๆนะครับถ้าใครไปปรับก็ไปปรับที่ Google Slide นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรวจสอบสถานะการแจ้งซ่อมนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของ User คนล่าสุดเลยนะครับ คนที่ขอเข้ามานะครับผม โอเคเมื่อกี้ก็จะมีการใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมไปแล้วใช่ไหมผม กรกฎาคมนะครับผม ตรวจสอบสถานะการแจ้งซ่อมนะครับผม โอเคอันนี้คือขึ้นซ่อมสำเร็จแล้วนะผมแล้วก็สามารถกรองดูได้ครับว่าขั้นตอนการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะผม อ่านี่นะครับขั้นตอนการทำงานนะผมมีการแจ้งซ่อมมาแล้วก็ ตัวของผู้ขอเองก็มีการแก้ไขข้อมูลไปนะผมมีการกำลังดำเนินการนะผมรออะไรแล้วก็ซ่อมสำเร็จไปในที่สุดนะผมอ่าประมาณนี้นะผม ติดตามสถานะเป็นขั้นตอนไปนะผม โอเคต่อมาก็เข้ามาส่วนของ แอดมินนะครับผมก่อนที่จะไปถึง SuperAdmin นะผม แอดมินโอเค test สี่แล้วกันครับผม ระบบนี้ก็จะแตกต่างกับแจ้งซ่อมตัวอื่นที่ผมทำไว้นะครับก็จะมีพวกสต็อกขึ้นมามีคุรุภัณฑ์เข้ามานะผม นะครับผม ในส่วนของแอดมินนะผมที่มีเมนูเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะผมว่ามีใครแจ้งซ่อมเข้ามานะผมก็จะ คล้ายๆกับตัวเบิกพัสดุอุปกรณ์สำนักงานนะผมแล้วก็มาในส่วนของคุรุภัณฑ์นะผมเราสามารถ เราสามารถที่จะ เปิดปิดตรงนี้ได้นะผม นี่นะครับถ้ารายการไหนนะครับที่อยู่สมมติว่าอยู่ที่ทะเบียนของ เอฟ จี ไงครับผมเขามีการแจ้งซ่อมทะเบียนนี้เข้ามานะผมตัวระบบนะผมจะทำการปิดตัวนี้ทันทีเลยนะครับผมก็คือไม่พร้อมใช้งานนะผมเมื่อมีการแจ้งซ่อมเข้ามานะผมหากมีการซ่อมเสร็จนะผมก็จะ ทำการเปิดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จะสัมพันธ์กันหมดเลยนะผมและในตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะผมที่ได้มีการสร้างไว้นะผมอันนี้ก็คือไม่ได้สร้างนะผมผมเพิ่งมาทำที่หลังนะครับก็จะมีลิงก์ประมาณนี้นะ แล้วเราก็สามารถกรองดูได้ครับว่า เลขที่ไหนเนี่ยมีการแจ้งซ่อมไปแล้วกี่ครั้งนะผมอย่างเช่นตัวนี้ดูตัวนี้ก็ได้ครับ มีการแจ้งซ่อมไปเมื่อวันที่สามกรกฎาคมนะผมประมาณนี้นะครับ ถ้าไหนไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะกรองได้นะครับ กรองได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ export Excel ไปออกไปได้อีกนะครับผมแล้วก็ค้นหาข้อมูลตรงนี้ได้ โอเคค้นหาดังนี้ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มครุภัณฑ์ได้นะครับผมโอเคมาที่การเพิ่มครุภัณฑ์แล้วกันครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เลขของแต่ละหน่วยงานนะผมอันนี้ผมก็จะตั้งมั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะเป็นครุภัณฑ์ไฟฟ้าวิทยุนะครับผม มีรูปไหมโอเค ใส่รูปเดิมนี่แหละครับ แล้วก็ มาดูครับผมว่าตัวครุภัณฑ์นี้ใครจะเป็นคนเบิกไปนะผมเราก็กดค้นหาเลยครับผมมันก็จะดึงข้อมูลของผู้ใช้งานเข้าออกมานะผมแล้วเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะให้ใครเป็นคนเบิกไปนะผม อย่างเช่นผมจะให้ตัวคุณ V เนี่ยเป็นคนเบิกไปนะผมก็กดเลือกได้เลยครับผม แล้วก็วันที่ได้รับก็คือวันนี้นะผม จำนวนหนึ่งรายการนะผมราคาประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะผมกดบันทึกข้อมูลได้เลยครับผม โอเคทีนี้ ตัวของครุภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็จะไปอยู่ในส่วนของ คุณ V เรียบร้อยนะผม อันนี้อันนี้ผมผิดผมเขียนผิดนะผมน่าจะเป็น เป็นชื่อรายการนะผม เป็นเทสแปด แล้วก็บันทึกข้อมูลนะผมอันนี้ก็จะแก้ไขข้อมูลนะครับผม โอเคเปลี่ยนเป็นเทสแปดเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไปต่อไปนะผมก็จะเป็นในส่วนของ SuperAdmin นะผม SuperAdmin จะสามารถที่จะมอบหมายงานให้ช่างคนอื่นๆได้นะผมอ่ามาดีตรงนี้นะผม โอเค มาที่ตรวจสอบงานครับผม เดิมทีนะครับด้านหลังนะผม ทางของ Super Super User เองแล้วก็ตัวของแอดมินเองนะผมก็จะจะเห็นเป็นรับงานใช่ไหมผมแต่ในจุดนี้แอดมินนะผมสามารถที่จะมอบหมายงานได้นะผมเดี๋ยวในส่วนตรงพวก ซ่อมสำเร็จหรืออะไรเงี้ยผมจะเดี๋ยวผมจะเขียนเงื่อนไขเพิ่มเข้าไปนะผมอาจจะไม่ให้สามารถกดได้แล้วครับผม ต่อมาก็ มาดูในส่วนของ อันนี้แล้วกันครับผมแจ้งซ่อมนะผม แล้วก็เราจะรับเองก็ได้นะแบบหรือว่าเราจะมอบหมายให้พนักงานคนอื่นก็ได้นะก็จะค้นหาช่างซ่อมบำรุงนะผม ก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีประมาณแปดคนรวมถึงตัวผู้ดูแลระบบด้วยนะครับผมแล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้แนบลายเซ็นเนี่ยจะไม่พบข้อมูลนะผม อย่างเช่นผมจะมอบหมายให้หงหกนะผมดำเนินการนะผมแล้วกดมอบหมายได้เลยครับผม กดเลือกกดยืนยันนะครับผม เมื่อเรามอบหมายเสร็จนะผมเราตัวระบบก็จะช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีการสร้าง พี ดี เอฟ ด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคเราก็มาดูที่ชีตครับผมอ่ะมีการรับ งานในส่วนของ เลขที่ศูนย์หนึ่งสามไปนะผมอ่ะเป็นพงหกนะผมมีการมีลายเซ็นนะผมมีการสร้าง พี ดี เอฟ นะผมดู พี ดี เอฟ ได้นะผม โอเค และ ลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของช่างนะผมที่จะประเมินนะผม แล้วก็ แอดมินนะผมสามารถที่จะเห็นตารางงานทั้งหมดได้นะผมอ่าเห็นตารางงานนะว่าใครเป็นคนอ่าว่าว่ามีรายการอะไรบ้างนะผมสามารถเห็นหมดเลยนะผมสำเร็จนะผม สรุปงานก็เหมือนกันนะผม โอเค เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสรุปงานใช่ไหมผมอ่ามันสามารถกรองวันที่ได้นะผมอย่างเช่นผมจะหาวันที่อ่า สาม ถึงห้านะผมกดค้นหาครับผมไม่พบข้อมูลนะผม อาจจะเป็นห้านะผมถึงวันที่เก้านะอ่ะถึงถึงหกก็ได้ค้นหา เห็นรายการเดียวนะผมแล้วก็สามารถที่จะ export รายการเดียวไปได้นะผมอ่า เปิดให้ดูนะ นี่ประมาณนี้นะผม export รายการเดียวไปได้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมโอเคครับเมื่อสแกน คิว อาร์ code ขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็จะรู้ว่าไอ้ประเภทครุภัณฑ์มันคืออะไรนะผมแล้วก็เลขครุภัณฑ์อะไรนะผมแล้วก็ตอนนี้ทะเบียนใครเป็นคนดูแลนะผมวันที่เบิกคือวันที่เท่าไหร่นะผมในการสแกน คิว อาร์ code นะผมอันนี้ก็จะเป็นลิงก์จาก คิว อาร์ code นะ ซึ่งถ้าสังเกตก็คืออ่า ถ้าเป็นตัวของตัวที่ไม่ได้มีการสแกนนะผมมันก็ ก็คือถ้าตัวที่ไม่ถ้าตัวที่ไม่ได้สแกนอย่างเงี้ยครับผม ตัวที่เราใช้ประจำเนาะไม่มีการส่งค่า ไอ ดี ของตัว ครุภัณฑ์ไปเนี่ยมันก็จะไม่มีการเด้ง modal มาแสดงนะผมแต่ถ้า ไอ ดี ไหนนะผม มีการส่งค่าไปนะผมเนี่ยเลขครุภัณฑ์ตัวนี้ผมมันก็จะแสดง modal ขึ้นมาอย่างนี้นะผม คิว อาร์ code นะครับ ก็ประมาณนี้ผมสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้นะผมสามารถใช้งานในโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้รองรับในการใช้งานในโทรศัพท์แทบทั้งหมดเลยนะผม ตั้งแต่ตรวจสอบสถานะการแจ้งซ่อมนะผม โอเคมีการตารางตรวจสอบงานนะผม สามารถมอบหมายได้นะผม ตารางงานนะผมอ่าก็นี่ครับผมก็ รออะไรนะครับผมใช้งานในโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ สรุปตารางงานนะผม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นการการกดในโทรศัพท์ดูนะผม ซื้ออุปกรณ์ สามารถกดสั่งซื้อได้นะ ใช้งานบนโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อที่ Facebook ส่วนตัวผมได้เลยครับด้านล่างใต้คลิปนะผมแล้วก็ หากใครชอบผลงานหรือติดตามผลงานไหนๆอยู่ก็รอก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยทยอยปล่อยเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ